สวัสดีนะครับ เราก็ย้ายมาอยู่ที่ตลาดกลางคืนนะครับ ตลาดเดินเล่นนะครับที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ แต่รู้สึกว่าคนบางลงไปเยอะเลยหรือไม่รู้ว่ามันเช้าเกินไปหรือเปล่า ของขายเยอะเหมือนเดิมเลย แต่ที่เปลี่ยนไปดูน่าจะเป็นคนนะ คนน้อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีร้านไหนนะที่เป็นร้านแบบว่าโอเค ในสายตาว่ามัน จะเอาให้คุณเพื่อนๆดูก็เดี๋ยวจะลงให้ดูนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ รายการเอกกี้นะครับตะลุยพาเที่ยวกินนะครับบ๊ายบาย ไหนนะครับพี่
อ๋ออันนี้สตาร์ทที่2,000กว่าบาท 2,900 3,500 4,500
อ๋อได้ครับ
ใช้เวลา 4 วัน 3 วัน 2 วัน
แล้ว ทำที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ มีเบอร์ไหมครับ
มีครับผม
พี่บอกมาเลยก็ได้ครับ
087-177-9581
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะ อ๋อ890นะโอเค
ตรงนี้นะคะ มีสีนี้แล้วก็สีเข้มอะค่ะก็ในราว อันนี้ แล้วก็มีแบบเป็นเสื้อธรรมดา
อ๋อ
อันนี้390ค่ะ
อ๋อ390นะครับ
ค่ะ
อันนี้ทำที่เชียงใหม่ เป็นคนเชียงใหม่แต๊ะๆกะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแต่ลายสวยดี มันเป็นผ้าอะไรอะครับ
คืออันนี้จะเป็นฝ้ายค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เอาด้ายเนี่ยมา เหมือนทำลักษณะเหมือนด้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ด้นมือ เพราะด้นมือราคานี้ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ
อ
เป็นด้นเครื่อง
ืม ได้ครับแล้วถ้าสมมติว่าเขาขอลดเนี่ยลดได้เท่าไหร่ครับ
อืม
พอดีผมจะลง YouTube ให้
อ๋อค่ะ
เห็นว่ามันแปลกดี
อ๋อ แต่ลดได้นิดหน่อย
ได้เพราะเดี๋ยวมันมีคนติดตามไงครับแล้วจะได้บอกเขาได้แล้วพี่ก็พูดเองเลยละกันพี่ฝากเบอร์ไว้ก็ได้
<laughs> ได้ อันนี้ ค่ะก็อันนี้ให้850อะค่ะ
อ๋อพี่ฝากเบอร์ของพี่ไว้ได้ผมไปลง
ลดได้นิดหน่อย
YouTube ให้
ค่ะจะไม่มีเบอร์เป็นเพจได้ไหมคะ
แล้วแต่พี่จะทำอะไรก็พี่จะฝากก็ฝากครับผมไม่รู้จะให้พี่ฝากอะไรยังไง
<laughs> เพจดิฟไดบายนุค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงผมเอาไปลงให้
ค่ะ
งานไม้แต่งบ้านสวน
เป็นไม้อะไรครับ
ไม้ยางพาราครับ
ไม้ยางพาราอันนี้ผลิตที่ไหนครับ
ทำที่หางดงครับ
อ๋อทำที่หางดงเหรอครับ
บ้านผมอยู่หางดง
อ๋ออยู่หางดงนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวสั้นกับตัวยาวนี่350ครับถ้าเป็นนกสั้นกับนกยาวนกสั้น250ครับ นกยาว270ครับแต่ถ้าเป็นนกแกะสลักเนี่ย550ครับ เป็นนกไม้แกะสลัก
อ๋อเป็นไม้ยางหมดเลย
ครับเป็นไม้ยางพารา
อ๋อ ฝากเบอร์ไว้ก็ได้นะครับ เบอร์อะไรพี่
ผมมีเว็บของรอยไม้
บอกมาเลย อ่ะบอกเว็บไปเลยพี่
รอยไม้พ่อครับ
รอยไม้ข้อนะครับ ชื่ออะไรพี่
ผมแล้วครับ ชื่ออ้นครับ
ชื่ออ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงจะลงให้ครับใน YouTube
อ๋อครับ
อันนี้เป็นน้องกวางนะครับ วาง แท็บเล็ตหรือไม่ก็วางโทรศัพท์นะครับ อันเท่าไหร่นะพี่
150 บาทครับ
อันละ150 บาท ยังไงก็มาอุดหนุนเขาได้นะอันนี้
ใน Shopee ก็มีครับ
อ๋อ Shopee ก็มีใช่ไหมอ๋อโอเค
ช้างครับอันนั้น
ช้างอ๋อช้าง150เข้าใจทำดิ
มันจะมีหมามีแมวด้วยในหมดไปแล้ว
อ๋อมีหมามีแมวด้วย
เอาค่ะของทางเชียงใหม่ ค่ะ ถ้าทางนู้น
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้280ค่ะ ถ้าห้าส่วน ถ้าเป็นขายาวนี่320ค่ะพี่ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายแต่ว่าย้อมหม้อห้อม ค่ะ
มีกี่ลายอะครับ
อ๋อมีลายเยอะอยู่ค่ะพี่ลายมีเต็มเลย
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
ครับ วันนี้ก็ พี่เขามาสัมภาษณ์ผมออก YouTube นะครับ ผมก็จะขอบอกนิดนึงว่ากางเกงผมเนี่ย เป็นกางเกงสะดอผ้าม่อฮ่อม แล้วก็ เป็นงานกัดลายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสีมันตกหรือไงเนี่ย ลายผมก็ยังอยู่ ไม่มีปัญหาเรื่องลายฮะ ดูดิฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ระหว่างของใหม่กับของเก่าที่ผมนุ่งอยู่ สี drop ไปเรื่อยๆ ก็จะเหมือนเกงยีนที่ร้านเราเป็นโอท็อปครับ แล้วก็ผมมีทั้งเกง ขาห้าส่วนแล้วก็ขายาว แล้วที่ร้านผมก็ยังจะมีกางเกงขาสั้นมีเสื้อฮาวายซึ่งตัวนี้ผมทำมาล่าสุด เป็นผ้าหม้อห้อมเหมือนกัน ในร้านผมนี่จะเป็นหม้อห้อม100%ครับ แล้วก็ทำหม้อห้อมอย่างเดียวเลยเห็นไหมครับ ลายก็จะมีหลากหลายครับ ลายผมจะมีเยอะอยู่ นะครับ อันนี้ขายาวนี่ห้าส่วน ส่วนตัวนี้นี่ก็เป็น ทรงญี่ปุ่น นะเป็นทรงญี่ปุ่น เราตัวนี้เราเป็นออเดอร์ของญี่ปุ่นแล้วเราก็ พอเราทำออเดอร์เสร็จแล้วก็ตัดขายหน้าร้านด้วย นะครับ สามารถแวะชมที่ถนนคนเดินได้ทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับ ผมจะอยู่วัวลายซอย6แล้วก็วันเสาร์ก็จะอยู่สี่แยกวัดพันอ้นวันอาทิตย์จะอยู่หน้าวัดพันอ้นครับสี่แยกวัดพันอ้นครับ ครับ
ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามอง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่ผ่านผ่าน จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับมา ลืมคนคนนี้จบไปเสียที ทุกทาง
ก็บอกกันสักหน่อย